โอ้โห ใจลงยังไม่เสร็จเลยนู่นอีกละนู่นอีกนะ แรงแรงตรงนู้นนี่ลุกเดินไปชายนู้นนี่นะอาจารย์ ไอ้ตรงนั้นมันหมู่อยู่แล้ว มันรอเราอยู่แล้ว ไม่พอแรงไม่พอแรงเดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัดให้ ไม่บอกนี่โทฟิต ไหนพระไหนเมื่อเช้าพาไปกำกล้วยไม้แล้ว แม่บอกไม่พอแรงเดี๋ยว ไหนว่าเช้าพาไปกำกล้วยไม้สักดีแม่แต่กำลังก่อน สวัสดีครับยามเช้าครับแม่ นี่เราก็อยู่กันที่ กรุงเทพมหานครนะครับ วันนี้เรามาเข้ามาอยู่กรุงเทพเลยครับขึ้นที่กรุงเทพเลยครับ หัวผากรุงเทพว่าอันใหญ่แค่ไหนครับโอ้โหลงมาในน้ำกระจายนะครับ ท่อจะพังไหมครับในกรุงเทพ อาจารย์น่าขึ้นนะครับ หมุนรอบต้นเลยครับ อาจารย์ตันน่ะ ได้อาจารย์ ได้ปะ งั้นชอบเปลือกก่อนนะ เฮ้ย ผมไม่ลองไม่แน่ใจอาจารย์ทันเลย โอ้โหลงมากระจายแล้วท่านผู้ชม ได้ไหมอันใหญ่อาจารย์ อ่อนนะ อ่อนปะ มันเป็นไง ทำลง อาจารย์ก็ลงมาแล้วครับ มาหาที่กรุงเทพครับ เรามาขึ้นที่กรุงเทพแล้วนี่คลอง นี่ครับ ก็ลงมาแล้วครับ กรุงเทพมหานคร อาจารย์ก็ลงมาครับ สวัสดีครับ